ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จปาน ลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสารแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอนนท์อเนกจะนับเลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสลา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัติไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ กราบ